กาบทักทายสบายดีพี่น้องของไปมาคุกคับสองสาคู่บัานหะน้าเ้อพี่น้องเ้อพี่น้องหลังจากที่ว่าบุเดมาหน้าโดนเนาะพี่น้องเนาะกลุ่มกันขามกับหน้าเพื่อนก็นมีการปลูกหุงพี่น้องร้อยเขาม้าหน้าเพื่อนร้อยเขาม้าหน้าเพื่อนโดยที่บาจัก,กี่กวของเพื่อนแสงน้องกามาะทายกุ้งเตียพี่น้องเบิ่ง ปาตัวกุ้งหูหาไลายาล่พี่น้องเลยเพิ่นปลูกกุ้งหูตะกี้เป็นปลาแดงเนี่ยเพิ่นก็มีการพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะปา,าตัวเตี๋ยแห้งอย่างงี้พี่น้องเกิดเบิ่งว่ันลานสาวคู่ปาตัวลูกลูกเด้พี่น้องเลย อุ้ยอุยขากอะลีบุกเคยเขามาจักเถื่อฮึ่มมาเบิ่งก่อนพี่น้องเฝนปลูกเพื่องผสมพิซซานอยูุนาฝนกามีการปลูกหมากบัวพี่น้องึ่มตาตัวมึงสาคู่เจาะบิ่งก่อ โอนานมาบวบเลยไม่เลี้ยนไก่หมูพี่น้องโอกหมูกระหิตเอาไม้แดงตัดไม้แดงมาห็้ด้วยเป็นเด็กออกหมูนะโอกฟิสพี่น้องแบบว่าใส่แบบเพิ่งธรรมศาสตร์อ่ะก่ะมาผสมประสานกับมันเกรเกษกรษแบบใหม่ ส่วนเบื่อนี่เพื่อนกำังมีการทีไทยใสน้าเดี๋ยวพี่น้องโอ้แต่ว่ามันมันกก่ย,ยาคูกอยู่แต่หน้าเพื่อนเห็นมันเป็นมันเป็นสูงสูงกว่าหน้าสุปข้าวนะพี่น้องอ่ะอันนั้นกับบุหงว่าหน้าไปปะ่ะเพื่อนกำังมีการปลูกไร่เนี่ยอะไรพี่น้องเอ้ยเชียงหนำไรตัดตเอาเสียวซาบวกให้ถืออันนั้นเสียงหนำไรโตมาจากหน้าเสาคู่เลยเนี่ ก็มาเบิ่งน้องพี่น้องกวงามกวงนี่เต๊ะตุกกี้เคลื่นไปเลี้ยงมึงมาอากงหงงเป็นเพื่นห้ากระปูมังหงพี่น่องเพื่อนที่น่าเพื่อนถลล่องมันไหนปุ่นเนาะเพื่อนก็ได้สิมาปูที่บก็งหงเงี้ยน่ มาทัวพี่นอกมาทัวมาเด้อเปินเปินใสพลังงานแสงอาทิตย์แสงแดดเด็กพี่นกป้าเด้อด้วด้ยนี่ มึงปุ้ดปิดให้ไก่ว่ะตุ๊สุกมันเนี่ยไม่ไม่ไก่มากินไปแล้ะปลาด๋อยคากรี กุ้มันขุนนะนเหรอนักอ่าต้องขากะดีเน,ะนาะกะวตจำๆส้นเบอร์นี้เพื่อกระปุกลก้วยแต่มันม่นมบูบูทันงามปปได้แต่ไหนไงเด้คือจีเมนห้ากระปุกโนน่นาหา้างพี่น้องบว้ มาด้วยไป,ปู้ปกุ้งงอมงหน้าเลยพี่น้อง่าดาันี้ก็ยังเป็นปลามากกว่าเดือพี่น้องโอู้มาไฟาในเคยกินมันทำระละ่อนใ้เลย่าดา อาหารงูอ่ะทีเสพสวยมาโกเรือมากระบุกเนะมาบีเอสนาเพินกับนาเฮาเถอะไปนาเฮาอันนี้อันนี้นาเฮาอันนั้นนาเพินบะจิเก็บมันพักติ๋วเมื่อใส่แกงเฮ็ดซ้ำช้เฮ็ดห้องกับัวได้สะ มาจ้ะนาเฮาอ้หฮัลโไมีเห็ดแกงดิไอต้นดูตัวนี่ชิใหญ่เลยนี่มีเต็น้ำหน่ยุกใครหบซื้อน้ำหน่ยุกนี่เสียขายบ่วจำถามา ร้าน,นชาหอยฝากนะแม่ฝากกดติดตามสองยูทูบของเช้ากูนะแม่ฝากกดติดตามาน้เดุ้นเชือพี่น้องตุนจิก๊ก ตนดูตนนะตนดูตอนอะไรยังไงยไงก็ตัวช้ำตาผกหน้าห้ามติต้นไม้เอาพ่กกคแย่งไี่ห้อปกูก็ติเทียนง่ามอลีเลยพกอแค่แย่ง งางแบบ่าจนาน้องใช่งางกับเมืองก็บุธมรมดาได้พี่น้องเลยฮาดหลดเนะี่ยห้พี่น้องเห็นฝาบบรรยากาศอยู่กลางโคู่หันบาอยู่อันอยู่ตัวเมืองบุญไหว กุ๊กติวพี่น้องไล่หลาย,น,ายน,าา <c oughs> าน้าจ้ะทางหน้าเขาทางหน้าเขาแบบว่าสูชีวิตแห่มพี่น้องกางปลาอุ๊ยนั่นพี่นอ้อ,นนองบูเสือ หน้าเ้าเป็นปลาแถาบอ่ะปาของแถวในนอนพนี่น้องหน้าเ้ามีปลาปลาดา้วยละ หมาอันนี้กินเป็นได้พี่น้องเอ้ยหมาอันนี้บ้านสซะขู่เอิ่นมากล้วยใหม่นนนนนนมทำสกาวชีวิตบ่อหิบเท่าเนี้ ตราเท่านี่บ่เอามากุมเมือนนี่ท่นกเปลีป่ยนแปลงไปตามสภานะฮาจำนวนผิหนีฝาวงซิ่งสามีเน้อพี่น้องเด้อฝากขอบจได้ไร้จำหััผู้ที่ตามกากำลังใจไป <c oughs> จบตามไป